ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน
ครบธงชาติทั้งหมด
ต้องพิสูจน์ว่าตนได้
แถว ตรง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจ ตามได้
มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไท
นักศึกษากล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า
ย
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และพระมหากษัตริย์ ฉันจะรักษาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ข้อสอง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ของประชาชนของท้องถิ่น ของประชาชนของท้องถิ่น และประเทศชาติ และประเทศชาติ ข้อสาม ข้อสาม ข้าพเจ้าจะยึดมั่น ข้าพเจ้าจะยึดมั่น ตามหลักธรรมาภิบาล ตามหลักธรรมาภิบาล และศีลธรรมอันดี และศีลธรรมอันดี ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์
สวมเครื่องแบบสมยา
กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
ไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา